คลิปนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการรวมถึงขั้นตอนนะครับต่างๆ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยเกี่ยวกับการติดตั้งประตูไม้ด้วยตัวเองนะครับ ว่าต้องมีการเจาะ มีการติดตั้งอย่างไรนะครับ ในส่วนของการติดตั้งประตูไม้ เพื่อเป็นขั้นตอนนะครับที่จะได้นำไปใช้ได้นะครับสำหรับใครที่จะติดตั้งประตูไม้ด้วยตัวเอง หรือว่านำไปใช้ดูเป็นข้อมูลนะครับสำหรับการทำบ้านนะครับ ก็โดยเริ่มต้นเลยนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งวงกบอะไรต่างๆเสร็จแล้วเราก็ต้องเตรียมนะครับ ตัวประตูไม้ที่มีขนาดเท่ากับวงกบมาเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะต้องไปตัดให้มันมีขนาดที่สามารถสวมใส่ในวงกบได้ ประตูไม้ที่ผมเลือกใช้นะจะเป็นประตูไม้สนรัสเซียนะครับ ตัวนี้ผมซื้อมาจากบริษัท Sak Woodwork นะครับ ก็มีทั้งในออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับ หรือว่าไปดูที่ไทยวัสดุก็ได้นะครับ เพราะเขามีผลิตภัณฑ์เนี่ยหลายตัว ไม่ใช่มีแค่ประตูนะครับ มีวัสดุอื่นๆมากมายเลยนะครับ แต่ตัวที่ผมใช้ก็จะเป็นประตูไม้สนรัสเซียตัวนี้นั่นเองนะครับ สำหรับท่านใดอยากได้ประตูไม้สนหรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับไม้สนเนี่ยก็ลองเข้าไปดูที่บริษัท Sak Woodwork ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางออนไลน์หรือว่าที่ไทยวัสดุเมกาโฮมนะครับก็มี สิ่งแรกที่เราต้องทำเลยเกี่ยวกับการทำประตูไม้นั่นก็คือการทำให้ประตูของเราเนี่ยสามารถใส่กับวงกบได้นะครับ เราจะวัดขนาดของวงกบก่อนนะครับ ว่ามีขนาดความกว้างเท่าไหร่ด้านบนด้านล่างนะครับ รวมถึงความสูงนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยวัดมาให้หมดเลย เพื่อเอาระยะตรงนี้นะครับ ไปถ่ายที่ตัวประตูของเราแล้วเราก็จะทำการตัดให้มันได้ขนาดที่พอดีนะครับ โดยระยะในการตัดเนี่ยผมแนะนำว่าให้เผื่อระยะประมาณสักห้ามิล อย่างเช่นเราวัดมาได้สักแปดสิบนะครับ เราก็อาจจะตัดอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า นะครับ แต่แนะนำว่าห้ามเกินห้ามิลนะครับ ต้องน้อยกว่าห้ามิล คือให้มันมีแก็ปสักนิดนึงนะครับ มีช่องว่างเหลือสักหน่อยนึง แต่ไม่ต้องมากนะครับ เราก็จะใช้เลื่อยวงเดือนนะครับ มาทาบตามตำแหน่งที่เราจะตัด แล้วก็ขีดบริเวณข้างฐานของเลื่อยวงเดือน ใช้ไม้ที่มีความยาวนะครับ เพียงพอแล้วก็ แคมป์นะครับ บริเวณหัวท้ายให้ไม้เนี่ยมันอยู่ณตำแหน่งที่เราจะตัดนะครับ ซึ่งตรงนี้จะเป็นตำแหน่งของที่เราได้หาระยะไว้ แล้วเราก็จะใช้ตัวเลื่อยวงเดือนนะครับ ไล่ตัดยาวไปเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวของความกว้างนะ ผมก็ตัดอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเก้าจุดห้า นะครับ เพราะว่าความกว้างประตูเนี่ยมันอยู่ประมาณ แปดสิบ นะครับ นี่นะครับ เราก็จะได้ความกว้างมาแล้ว ส่วนความสูงนะครับ อันนี้ผมก็วัดแล้วก็ตัดด้วยนะ มันอยู่ประมาณสักสองเมตร แล้วเราก็ลองเอาไปทาบดูนะครับ ว่ามันใส่ในช่องของวงกบได้หรือเปล่า ถ้าใส่ได้แล้วเนี่ย ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ขั้นตอนแรก ขั้นตอนถัดมาเนี่ยเราก็ต้องไปซื้อตัวบานพับรวมถึงลูกบิดนะครับ เพราะว่าส่วนอุปกรณ์พวกนี้เราจะต้องมีการเจาะหรือว่าเซาะร่องของประตูของเราก่อนด้วยนะครับ ในส่วนของบานพับเองเนี่ยก็ใช้ขนาดสี่นิ้วเลยนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ผมใช้สามตัว ใครจะใช้สี่ตัวก็ได้นะครับ ในส่วนของบานพับ ส่วนลูกบิดเนี่ยเราก็ต้องเลือกเป็นลูกบิดห้องน้ำนะครับ วิธีการเซาะร่องเนี่ยผมก็ใช้เป็นตัวนี้เลยนะครับ เราเตอร์หรือว่า trimmer นะครับ แต่ถ้าใครไม่มีก็อาจจะใช้เป็นตัวสิ่วก็ได้นะครับ กับค้อนค่อยๆเซาะร่องเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเราใช้ trimmer เนี่ยมันก็จะง่ายนะ เราแค่เซตระยะให้เท่ากับความหนาของตัวบานพับของเรานะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้เนี่ยเข้าไปกัดนะครับ ให้เกิดเป็นร่องพอดีกับตัวบานพับนะครับ เราก็วัดระยะเลยนะครับ จากตัวขอบเนี่ยเท่าไหร่ อันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะ ของผมก็จะวัดห่างออกมาสักประมาณสิบเซนนะครับ แล้วก็เอาบานพับไปวางแล้วก็ขีดเส้น ตามขนาดของบานพับ เมื่อเราขีดเส้นได้แล้วนะครับ ตรงนี้ต้องสังเกตด้วยนะครับ ตัวบานพับเนี่ยตรงขอบมันต้องเสมอกับตัวขอบของ อ่าตัว ขอบประตูนะครับของเราแบบนี้นะครับ อย่าทำให้มันลึกเกินไปนะครับ ให้ขอบมันเสมอกันนะ เราก็ทำหัวกลางท้ายเลยนะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับก็ใช้ตัว trimmer หรือว่าเราเตอร์ที่เราได้เซตระยะไว้เนี่ย กินนะครับ เนื้อไม้หรือว่าเซาะร่องนะครับ ตามตำแหน่งเลย ซึ่งตรงเนี้ยอ่าก็อาจจะไม่ต้องกินจนถึงขอบทั้งหมดนะครับ บริเวณขอบเนี่ยเดี๋ยวเรามาไล่ใช้สิ่วนะครับ ในการเก็บให้มันได้ ขอบตามขนาดของตัวบานพับอีกทีหนึ่งนะครับ ตรงนี้ เพราะว่าถ้าไปกิน ตรงขอบเลยมันอาจจะ ไม่แม่นนะ อาจจะเกินได้นะครับ เราก็ทำแบบนี้ทุกจุดเลยครับ แล้วเราก็จะสามารถเอาตัวบานพับเนี่ยเข้าไปวางได้นะครับ แล้วมันก็จะเสมอกับตัวขอบของประตู ของเราเลย ซึ่งขั้นตอนนี้จริงๆอย่างที่บอกนะ ถ้าไม่มีตัว trimmer นะครับ เราก็ใช้เป็นสิ่วค่อยๆสกัดไปก็ได้
ในการติดตั้งตัวลูกบิดนะครับ มันจะต้องเจาะอยู่สองรูนะ รูแรกก็คือรูที่เราจะใส่ตัวลูกบิดตรงนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันจะมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบสี่มิลนะครับ สามารถเจาะได้นะ ต้องหาดอกขนาดห้าสิบสี่มิลนะครับ หนึ่งดอก ส่วนอีกดอกนึงนะจะเป็นดอกที่เราต้องเจาะเพื่อใส่เดือยตัวนี้นะ เพื่อที่จะเอาไป สวมหรือว่าคล้องกับตัวลูกบิดของเราตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันใช้งานร่วมกันแบบนี้นะครับ ซึ่งขนาดของดอกนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยผมลองเคยเจาะเนี่ยมันใช้ขนาดยี่สิบสองมิลได้นะก็คือดอกประมาณยี่สิบสองมิลนะครับ แล้วผมก็ลองวัดแล้วนะว่าตรงเนี้ย มันอยู่ประมาณยี่สิบสองมิลพอดีนะครับ ใครจะใช้สักยี่สิบสามมิลหรือยี่สิบสี่มิลอะไรเงี้ยก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ยี่สิบสองเลย เพราะว่ามันมันได้พอดีเลยนะครับ โอเคนะครับ ก็มีสองดอก เดี๋ยวเจาะกันเลยนะครับ
ตำแหน่งของการเจาะนะครับ ให้เราวัดระยะจากพื้นมาเนี่ย ตรงนี้ผมวัดประมาณอยู่ประมาณเก้าสิบเจ็ดเซนนะครับ หรือว่าใครจะเอาหนึ่งเมตร ครึ่งหนึ่งของ ความสูงประตูเลยก็ได้นะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะขีดเส้นนะครับ ทั้งด้านบนแล้วก็ด้านข้าง ให้มันตรงกันนะครับ ส่วน ตำแหน่งแรกเนี่ยเราจะวัดห่างจากขอบไปหกเซนติเมตรนะครับ ตรงนี้เป็นตำแหน่งที่เราจะเจาะรูใส่ลูกบิด ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับ ตรงขอบด้านข้างเนี่ยเราจะเจาะบริเวณตรงกลางความหนาเลยนะครับ ตรงนี้หนาเท่าไหร่ก็หารสองเข้าไป นะครับ จะได้ตำแหน่งจุดศูนย์กลางในการเจาะมานะครับ จากนั้นตรงนี้นะ ณ ตำแหน่งห่างจากขอบหกเซนติเมตรเนี่ยเราเจาะด้วยดอกห้าสิบสี่มิลนะครับ ซึ่งดอกนี้เนี่ยมันจะความลึกไม่เพียงพอที่จะเจาะให้ทะลุได้นะครับ ผมจำเป็นเลยจะต้องเจาะสองด้านนะพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็เจาะณตำแหน่งรูที่มันโผล่ออกมาแล้วเราก็เจาะให้มันทะลุไปเลยนะครับ มันก็จะได้ขนาดรูที่พอดีกับตัว ลูกบิดของเราเป๊ะๆเลยนะครับ ตรงนี้แล้วก็รูก็กลมสวยเลยนะครับ ถัดมานะครับอีกหนึ่งรูนะครับก็จะเป็นรูที่เราเอาไว้ใส่เดือยที่สำหรับในการล็อกประตูลูกบิดของเรานะครับ ตรงนี้เราก็เจาะตรงกลางของความหนาเลย ตรงนี้ผมใช้เป็นดอกโฮซอนะครับ ซึ่งจริงๆตรงนี้ถ้าแนะนำจริงให้ใช้เป็นดอกใบพายนะ เพราะว่ามันจะเจาะง่ายกว่า แล้วมันจะกินเนื้อ ของตัวที่เราเจาะเนี่ยออกไปด้วยนะครับ แต่ถ้าพอดีผมไม่มีนะครับ ตัวดอก ยี่สิบสอง มิล ของใบพายนะครับ ก็เลยต้องใช้ดอกนี้ นี่ครับ มันจะใส่ตัวเดือยตัวนี้ได้พอดีเป๊ะเลย ซึ่งสำหรับตัวนี้นะครับ เราจะต้องมีการเซาะร่องนะครับ ใส่เพจ ให้มันพอดีด้วยนะครับ เพื่อให้ความลึกของตัว เดือยตัวนี้เนี่ยมันเข้าไปลึกได้เพียงพอนะครับ ตรงนี้ผมก็ใช้เป็น trimmer เหมือนเดิมนะครับ ในการเซาะร่อง ก็ลึกอยู่ประมาณสักสองมิลนะครับ จากตัวผิว ก็เหมือนเดิมครับ ผมจะเซาะอ่าไม่ไม่ถึงขอบทั้งหมดนะครับ เพราะว่าบริเวณขอบเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ตัว สิ่วในการเก็บอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้มันก็จะได้เป็น ตำแหน่งเซาะร่องที่มีความลึกเพียงพอที่ทำให้เราใส่ตัว เพจได้พอดีนะครับ แล้วความลึกของตัวเดือยเนี่ยมันก็จะเข้าไปได้พอดีแบบนี้เลยครับ เพราะตัวลูกบิดนะครับจะเห็นว่ามันจะมีในส่วนของเขี้ยวที่มันจะต้องเข้าไปล็อกกัน ถ้าตัวเดือยมันยื่นเข้าไปไม่ถึงนะครับ มันจะไม่เข้าไปล็อกกัน ถัดมานะครับสิ่งที่ทำก็คือการทำสีนะครับ ก่อนที่เราจะไปติดตั้งนะครับ ซึ่งการทำสีเนี่ยก็จะไม่ยากเพราะว่าตัวไม้สนรัสเซียตัวนี้เนี่ยนะครับผิวเขาเนี่ยเรียบมาอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่ใช้สีมาทาได้เลยนะ ซึ่งผมก็จะใช้เป็นสีเก่าที่ผมเคยใช้งานมาตลอดเลยนะครับ ก็คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ห้าพัน นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีรองพื้น ซึ่งทาเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวผิวไม้นะครับมีความเข้มขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการยึดติดต่างๆนะครับ ป้องกันพวกยางไม้นะครับ ไม่ให้มันออกมาด้วยตัวนี้นะครับ เราทาไปหนึ่งเที่ยว แล้วก็ทิ้งไว้สักประมาณสองชั่วโมงนะครับ ในส่วนของตัววงกบก็เช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก่อนทาเนี่ยก็ควรที่จะ หาเทปกาวไปติดบริเวณข้างๆหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้สีมันเลอะ ส่วนสีจริงที่ผมจะใช้ทานะครับ ก็จะเป็นตัวสีวอลนัทเงานะครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู สามหนึ่งศูนย์สาม ก็เป็นสีเก่าเหมือนกันนะ ก็จะหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็เอามาทาสองรอบ รอบหนึ่งก็ทิ้งไว้ให้ห่างกันรอบละสองชั่วโมงนะครับ ตัวนี้เราจะทาสักสามรอบสี่รอบก็ได้ขึ้นอยู่กับเราตามที่เราต้องการความเข้มของตัว ประตูเลยนะครับ สีก็จะมีให้เลือกหลายเฉดสีนะครับ อันนี้ ก็ลองดูได้ ถ้าใครชอบสีของไม้สนอยู่แล้วก็อาจจะใช้เป็นสีใสในการทาก็ได้นะครับ จะเห็นว่าเมื่อผมทารอบที่สองจะเห็นว่าตัว ผิวของเขาเนี่ยก็จะมีความเข้มขึ้นมานะครับ ถ้าใครอยากได้เข้มมากกว่านี้ก็ทาสักสามรอบสี่รอบ ก็ได้นะครับ ในเรื่องของการทำสีก็ลองหาดูนะครับ เพราะว่ามีวิธีการหลากหลายวิธี ถัดมานะเมื่อสีแห้งแล้วเราก็ติดบานพับเข้าไปเลยนะครับ ตามตำแหน่งที่เราได้เซาะร่องไว้ ทุกจุดเลย จากนั้นให้เรานะครับหาตัวแผ่นไม้ที่มีความหนาประมาณสัก สองถึงสาม มิลนะครับ ไปรองบริเวณด้านพื้นก่อนที่เราจะยกตัวประตูของเราเนี่ยมาใส่ในช่องนะครับ ตรงนี้เพราะว่าความสูงเนี่ยผมทำเว้นไว้ประมาณห้ามิลอยู่แล้วนะครับ เราก็จะสามารถสวมเข้าไปได้นะครับ ซึ่งที่เราเอายกตัวประตูมาใส่แบบนี้นะเพื่อที่จะหาตำแหน่ง ในการเซาะร่องที่วงกบนั่นเองนะครับ เมื่อเราเอาตัวประตูมาทาบนะครับ พร้อมกับบานพับเนี่ย เราก็ทำการมาร์กตำแหน่งที่ตัววงกบได้เลยนะครับ เพราะเราจะเห็นในส่วนของตัวบานพับ ที่อยู่บริเวณวงกบอยู่นะครับ เราก็ทำการมาร์กตำแหน่งทั้งทุกจุดเลย ที่เราจะทำการเซาะร่องนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็เอาบานพับนะไปทาบ แล้วก็ขีดเส้นตามขนาดของบานพับ ที่เราจะเซาะร่องนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้เป็นเราเตอร์ในการกินนะครับ เพื่อเซาะร่อง วิธีการเดียวกับตอนที่ ทำการเซาะร่องของตัวขอบของประตูเลย แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เราเอาตัวประตูของเราเนี่ยไปทาบนะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งได้เลยนะครับ โดยเริ่มต้นผมแนะนำว่าให้ยิงสกรูตำแหน่งละหนึ่งตัวก่อนนะครับ เพื่อดูนะครับว่ามันสามารถปิดประตูได้พอดีหรือเปล่านะครับ แบบนี้นะ ถ้ามันได้พอดีแล้วนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อ่าช่องต่างๆนะครับ แก็บต่างๆเนี่ย ตรงเนี้ยมันมีมากเกินไปน้อยเกินไปเราก็ต้องดูด้วยนะครับ ถ้ามันยังไม่ได้เราก็ต้องมีการปรับแก้ก่อน เมื่อเราได้ตำแหน่งที่เราพอใจแล้วนะครับ ปิดไม่ฝืดนะครับ หรือไม่ช่องว่างมากเกินไป เราก็ทำการยึดตัวบานพับกับตัววงกบนะครับ ตรงนี้แนะนำให้มีการเจาะนำด้วยนะครับ ก่อนที่จะยิงสกรูยึดวงกบ ถัดมาเราก็ติดตั้งตัวลูกบิดเลยนะครับ โดยการใส่ตัวแกนเดือยตัวนี้เข้าไป แล้วก็ลูกบิดนะครับ สวมเข้าไปนะครับ แบบนี้นะครับ มันจะเอาเดือยเนี่ยเข้าไปสวมกัน แล้วเราก็จะสามารถใช้งานลูกบิด กับตัวเดือยของเราได้นะครับ มันจะเกี่ยวกันแบบนี้ เราก็ใส่ตัวเพจเข้าไป แล้วก็ขันน็อตสองตัวนะครับ ตัวนี้จะมีน็อตให้ขันสองตัว แล้วก็หมุนนะครับ ตัวปิดตัวนี้เข้าไปให้แน่นเลยนะครับ สุดท้ายนะครับเราก็ใส่ตัวลูกบิด ตัวนี้นะครับที่เราถอดออกมาเนี่ยมันจะมีร่องอยู่นะครับให้ตรงกับร่องของตัวลูกบิดที่ติดอยู่กับประตูนะครับแล้วก็ตีเข้าไปเท่านี้เอง เราก็สามารถใช้งาน ลูกบิดนะครับหรือว่าติดตั้งลูกบิดกับประตูได้แล้วส่วนอีกฝั่งหนึ่งที่เราต้องติดนะครับในส่วนของตัววงกบนะมันจะเป็นตัวที่เราใช้ล็อกนะครับตัวนี้เวลาเราดันเข้าไปเนี่ยมันก็จะล็อกกับตัววงกบ ตัวนี้วิธีการติดตั้งก็ไม่ยากนะครับให้เราหาตำแหน่งที่เราจะติดตั้ง ก่อนนะครับว่าตัวลูกบิดหรือว่าตัวเดือยเนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนแล้วเราก็เอาตัว เพจตัวนี้นะครับไปทาบณตำแหน่งตรงนั้น ทำการเซาะร่องนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับโดยการใช้ trimmer หรือเราเตอร์หรือถ้าไม่มีก็อย่างที่บอกนะครับใช้เป็น ตัว สิ่วก็ได้นะครับในการค่อยๆสกัดนะครับให้มันได้แล้วตรงนี้มันก็ต้องมีการเจาะรูนะครับให้ลึกลงไปนะครับเพื่อ ตรงนี้จะใส่ ตัวอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับเพราะว่ามันต้องเจาะให้ลึกเพียงพอนะครับ นี่ครับนี่ผมก็ใช้เป็นดอกใบพายในการเจาะนำเข้าไปก่อน จากนั้นก็ใช้สิ่วเหมือนเดิมนะครับซึ่งสิ่วเนี่ยก็ขาดไม่ได้เลยนะครับกับการ ทำงานเกี่ยวกับประตู ติดตั้งประตูเนี่ยสิ่วได้ใช้ตลอดเลยนะครับ เราก็จะสามารถติดตั้งอุปกรณ์ชิ้นนี้เข้าไปได้นะครับยึดสกรูสองตัวเท่านี้เองก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ สำหรับการติดตั้งประตูไม้ตั้งแต่ต้นจนจบนะครับก็จะมีขั้นตอนอยู่ประมาณนี้นะครับตั้งตั้งแต่ที่ผมได้แนะนำไปนะครับก็หวังว่าจะเป็นแนวทางสำหรับใครที่ อาจจะต้องมีงานที่ต้องติดตั้งด้วยตัวเองนะครับหรือว่าจะดูเป็นแนวทางก็ได้นะครับผม สุดท้ายเลยนะครับสำหรับการติดตั้งประตูในครั้งนี้เนี่ยผมก็ใช้งบประมาณไปนะครับรวมตัวประตูไม้สนรัสเซียของผมนะครับรวมตัวอุปกรณ์ต่างๆในการติดตั้งสีต่างๆก็อยู่ประมาณสักไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับ แล้วก็ท่านใดสนใจนะครับในส่วนของอุปกรณ์ที่ผมใช้นะไม่ว่าจะเป็นตัวประตูไม้สนนะครับหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลต่างๆไว้ให้ใน description หรือว่าในคอมเมนต์นะครับลองเข้าไปดูได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะจบไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวมาติดตามกันต่อนะครับว่างานถัดไปของผมเนี่ยจะทำอะไรครับ วันนี้ขอสวัสดีนะครับ